เมย์พิชญ์นาฏเริ่มแจกการ์ดแต่งงาน ดีไซน์ไม่เหมือนใครใส่ใจสุดๆ ใกล้ถึงวันสำคัญของทั้งคู่แล้วสำหรับนักแสดงสาวเมย์พิชญ์นาฏและไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์ที่ทั้งคู่ได้เผยภาพถ่ายพรีเวดดิ้งสุดหวานเยิ้มที่เจ้าตัวได้บินลัดฟ้า ลงทุนไปถ่ายถึงประเทศภูฏาน และงานวิวาห์ของทั้งคู่จะจัดขึ้นในวันที่ 16 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ล่าสุดสาวเมย์ได้เริ่มแจกการ์ดงานแต่งงานด้วยตัวเอง โดยเพื่อนสนิทอย่างแป้งอรจิรา ได้โพสต์ภาพผ่านสตอรี่ไอจีส่วนตัว เป็นภาพการ์ดแต่งงานของเพื่อนรัก เรียกได้ว่าดีไซน์ไม่เหมือนใครค่ะ โดยตัวการ์ดงานแต่งช่วงเช้ามาในรูปแบบของปฏิทินจีน ระบุตัวเลขวันที่ 16 ธันวาคม พร้อมทั้งช่วงเวลาพิธีไทยจีน ตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนถึงเวลา 10 นาฬิกา59 นาที ณ สวนบ้านปาร์คนายเลิศ ถนนวิทยุ ส่วนการ์ดงานแต่งช่วงค่ำซึ่งการ์ดแต่ละใบที่แขกร่วมงานได้รับไปนั้น จะถูกสุ่มถ่ายรูปบ่าวสาว 6 แบบที่แตกต่างกัน